สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.3 ที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาติวข้อสอบ NT นะคะ เพราะว่าในชั้นป.3 เด็กๆต้องทำการทดสอบ NT ทุกๆคนนะคะ ซึ่งข้อสอบนี้นะคะ เด็กๆสามารถทำไปพร้อมๆกันได้จากใบงานคณิตศาสตร์พิชิต NT ที่คุณครูได้แจกให้เด็กๆได้ทำในช่วงปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษนะคะ ก็คือใบงานใบนี้นั่นเอง เอาล่ะค่ะเด็กๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำข้อที่ 1 ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ข้อนี้นะคะ คุณครูเอามาจากข้อสอบ NT ในปีพ.ศ. 2560 ค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านข้อมูลที่เขาให้มาพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ กุ๊กไก่ออมเงินทุกวัน โดยวันแรกออมเงิน 10 บาท วันต่อมาออมเงินวันละ 3 บาท ได้จำนวนเงินออมสะสมในแต่ละวันดังตาราง ก็คือวันที่ 1 มีจำนวนเงินออมสะสมก็คือ 10 บาท วันที่ 2 มีจำนวนเงินออมสะสมก็คือ 13 บาท วันที่ 3 มีจำนวนเงินออมสะสมเป็น 16 บาท วันที่ 4 มีจำนวนเงินออมสะสมเป็น 19 บาท และข้อนี้เขาถามว่ายังไง เรามาอ่านคำถามไปพร้อมๆกันนะคะ เขาถามว่าหากกุ๊กไก่ออมเงินเป็นเวลา 9 วัน กุ๊กไก่จะมีเงินสะสมทั้งหมดกี่บาทนะคะ เด็กๆ ข้อนี้นี่ไม่ยากเลยนะคะ เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ มันจะเกี่ยวกับเรื่องของแบบรูปสัมพันธ์ที่เด็กๆเคยทำมานะคะ มันสัมพันธ์กันยังไง เรามาดูตัวเลขเงินออมนะคะ ตัวเลขเงินออมสะสมที่เขาให้มา 10 บาท 13 บาท 16 บาท 19 บาทเนี่ย มันสัมพันธ์ยังไง เรามาดูทีละตัวนะคะเด็กๆ 10 บาทนะคะ ไปที่ 13 บาทในวันที่ 2 นะคะ จาก 10 บาทเป็น 13 บาท เรามาคิดดูว่ามันบวกเพิ่มไปเท่าไหร่คะ มันบวกเพิ่มไป 3 บาทนั่นเอง แล้วจาก 13 บาทไป 16 บาท มันก็บวกเพิ่มไปอีก 3 บาท จาก 16 บาทไป 19 บาท มันก็บวกเพิ่มไปอีก 3 บาท เพราะฉะนั้นตัวเลขเหล่านี้เราจะรู้ได้ทันทีว่ามันสัมพันธ์กันโดยมันบวกเพิ่มทีละ 3 บาท มันบวกเพิ่มวันละ 3 บาท เท่าๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราทำนายได้แล้วว่าวันที่ 9 เราจะได้เงินกี่บาท เราก็บวกไปเรื่อยๆนะคะ 19 บาท ไปวันที่ 5 ก็กลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย บวก 3 บาทก็กลายเป็น 22 บวกไปอีก 3 บาทในวันที่ 6 ก็กลายเป็น 25 นะคะเราต้องทำต่อไปให้ถึง 9 วันนะคะ วันที่ 7 บวกไปอีก 3 บาท ก็จะกลายเป็น เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น 28 บาท และวันที่ 8 เราบวกเพิ่มไปอีก 3 บาทนะคะ บวกเพิ่มไปเลย บวกเพิ่มไป 3 บาท มันก็จะกลายเป็น 31 บาทนะคะ และสุดท้ายวันที่ 9 นะคะ เราบวกไปอีก 3 บาท มันก็จะเป็นเท่าไหร่ดีเอ่ยบวกอย่างรวดเร็วนะคะ ก็จะกลายเป็น 34 บาทนั่นเองนะคะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ หากกุ๊กไก่ออมเงินเป็นเวลา 9 วัน กุ๊กไก่จะมีเงินสะสมทั้งหมด 34 บาทนะคะ ซึ่งที่คุณครูพูดมาเด็กๆคิดว่าคุณครูพูดเยอะพูดยาวหรือเปล่าเอ่ย ถ้าไปอยู่ในห้องสอบไปทำข้อสอบ NT เนี่ย ถ้าทำแบบนี้ก็อาจจะใช้เวลานานมากนะคะ ซึ่งคุณครูมีวิธีคิดอีกวิธีหนึ่งมานำเสนอนะคะ เพราะว่าเด็กๆรู้แล้วนะคะว่าวันที่1เนี่ยออมเงินไป 10 บาทนะคะ โจทย์เขาถามว่าถ้าออมเงินเป็นเวลา 9 วันเนี่ยจะเป็นเงินกี่บาทนะคะ เรารู้วันแรกไปแล้ว เรารู้แล้วว่ามันบวกเพิ่มวันละ 3 8 วันที่เหลือเราคิดได้โดย8คูณ3เท่ากับ 24 นะคะ เราจะรู้แล้วว่า 8 วันที่เหลือตรงเนี้ยมันเป็น 24 บาทนะคะ จากนั้นเราก็เอา 8 วันที่เราได้บวกได้ 24 เนี่ยมาบวกกับวันแรกก็คือ 10 บาท มันก็จะได้ 34 นะคะคำตอบเห็นไหมคะ ได้ 34 เท่ากันแต่ใช้เวลาคิดที่รวดเร็วมากกว่านะคะเด็กๆค่ะต่อไปเรามาทำข้อที่ 2 กันเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ ข้อที่ 2 นะคะเขาให้โจทย์มาว่า พ่อขายปาล์มน้ำมัน 1,450 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 5 บาท นำเงินไปซื้อปุ๋ย 750 บาท จะเหลือเงินเท่าไหร่นะคะ ข้อนี้นะคะสิ่งที่โจทย์เขาถามหาก็คือ พ่อเนี่ยจะเหลือเงินเท่าไหร่ หลังจากที่เอาเงินที่ขายปาล์มน้ำมันเนี่ยไปซื้อปุ๋ยแล้วนะคะ วิธีคิดง่ายมากเลยนะคะ เป็นโจทย์ที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะคะ ในขั้นแรกนะคะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องรู้คือ เด็กๆจะต้องรู้ว่าพ่อขายน้ำมัน 1,450 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 5 บาทเนี่ยมันเป็นเงินทั้งหมดกี่บาท พ่อขายปาล์มน้ำมันไปแล้ว พ่อจะได้เงินทั้งหมดกี่บาท สิ่งที่เด็กๆจะต้องหาก็คือต้องหาว่า พ่อขายปาล์มน้ำมัน 1,450 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 5 บาทเนี่ยมันเป็นเงินกี่บาท พ่อขายปาล์มน้ำมันเนี่ยเป็นเงินได้เงินมาทั้งหมดกี่บาท เราจะต้องหาตรงนี้ก่อน ซึ่งหายังไงล่ะคะ ก็หาโดยใช้วิธีการคูณก็คือเอา 1,450 เนี่ยมาคูณกับ 5 นะคะ ได้เงินมานี่เป็นก้อนเงินมา ได้เงินมาเสร็จปุ๊บ เราก็เอามาลบกับ 750 บาทนะคะ เพราะว่าเรานำเงินไปซื้อปุ๋ยเป็นเงิน 750 บาท ถ้าเด็กๆเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์มันก็จะได้ 1,450 คูณ 5 ลบด้วย 750 แบบนี้นะคะ ก็ลองมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ ขั้นแรกนะคะ ถ้าเราสร้างประโยคสัญลักษณ์มาแบบนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เราต้องทำในวงเล็บก่อนค่ะ ก็คือเอา 1,450 มาคูณกับ 5 นะคะ เริ่มจากการที่เอา 5 ไปคูณ 0 นะคะ 5 คูณ 0 ได้เท่าไหร่เอ่ย 5 คูณ 0 ก็ได้ 0 นะคะ ต่อไปเอา 5 ไปคูณกับ 5 5 คูณ 5 ได้เท่ากับ 25 เราก็ใส่เลข 5 ลงไป ใส่ 5 ก็ทด 2 ข้างบนเลข 4 นะคะ พอทด 2 ไปแล้ว เราก็เอา 5 ไปคูณกับ 4 5 คูณ 4 ได้เท่ากับ 20 20 บวกกับ 2 ที่เป็นตัวทดก็จะกลายเป็น 22 นั่นเอง 22 เราก็ใส่แค่เลข 2 แล้วก็ทด 2 ข้างบนเลข 1 นะคะ จากนั้นเด็กๆก็เอา 5 ไปคูณ 1 5 คูณ 1 ได้เท่ากับ 5 บวกตัวทดอีก 2 ก็ได้เท่ากับ 7 ดังนั้นพ่อขายปาล์มน้ำมัน 1,450 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 5 บาทเนี่ยก็จะได้เงินมาทั้งหมด 7,250 บาท จากนั้นพ่อก็จะนำเงินไปซื้อปุ๋ย 750 บาทนะคะ เราก็ลบกับ 750 ได้เลยค่ะ ก็ตั้งลบแบบนี้นะคะเด็กๆ 0 ลบ 0 ลบไปทีละตัวนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 0 5 ลบ 5 ก็จะเหลือ ต่อไป 2 กับ 7 ลบกันได้หรือเปล่าเอ่ย มีอยู่ 2 ลบออก 7 ก็คงไม่ได้นะคะ ดังนั้น 2 ก็ต้องไปยืม 7 มานะคะ 2 ไปยืม 7 มา 7 เขายืมไป 1 ก็เหลือ 6 2 ยืมมาก็จะกลายเป็น 12 นะคะ 12 ลบกับ 7 ก็จะเหลืออยู่ 5 นะคะ และ 6 ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมาได้เลยนะคะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ พ่อจะเหลือเงินอยู่ 6,500 บาทค่ะ ต่อไปเรามาทำข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 นะคะ เป็นข้อสอบ NT ปี 2560 เช่นเดิมนะคะ เขาให้ข้อมูลมาดังนี้ค่ะเด็กๆ ร้านขายส่งเสื้อผ้าติดราคาสินค้าดังนี้ เสื้อราคาตัวละ 99 บาท กางเกงราคาตัวละ 225 บาท สิ่งที่เขาถามหาเขาถามอะไรเอ่ยมาดูโจทย์ไปพร้อมๆกัน เขาถามว่าจากข้อมูลป้าแจ่มมีเงิน 5,000 บาท ซื้อเสื้อ 10 ตัว ซื้อกางเกง 6 ตัว เพื่อนำมาขาย จะเหลือเงินอยู่เท่าไหร่นะคะ ข้อนี้เด็กๆคิดว่าเราจะใช้วิธีการอะไรในการหาคำตอบคะ ถูกต้องค่ะ แน่นอนคือมีวิธีการลบ แต่เราเอา 5,000 ไปลบกับเสื้อที่ซื้อไป 10 ตัว ไปลบกับกางเกงที่ซื้อไป 6 ตัวได้เลยไหมคะ ไม่ได้ค่ะ มาดูข้อมูล เขาบอกว่าเสื้อ 10 ตัวเนี่ย ราคาตัวละ 99 บาท เด็กๆต้องรู้กันก่อนนะคะว่าเสื้อ 10 ตัว ราคาตัวละ 99 บาทเนี่ย เป็นเงินกี่บาท หาได้ยังไง หาได้โดยเอา 10 ตัวเนี่ยไปคูณกับราคาก็คือ 99 บาท ต่อไปสิ่งที่เราต้องรู้อีกค่ะ ก็คือกางเกง 6 ตัวเนี่ยมันเป็นเงินเท่าไหร่ เราจะหาคำตอบได้โดยการเอา 6 ตัวเนี่ยไปคูณกับราคากางเกงก็คือ 225 บาท ถ้าเด็กๆจะสร้างเป็นประโยคสัญลักษณ์ มันก็สามารถเขียนได้แบบนี้นะคะ ก็คือป้าแจ่มมีเงิน 5,000 บาทนี่มาลบกับก้อนของเสื้อ มาลบกับก้อนของกางเกงนะคะ ก็คือวงเล็บเปิด 10 คูณ 99 วงเล็บปิด ลบกับ วงเล็บเปิด 6 คูณ 225 วงเล็บปิดเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ถ้าสร้างเป็นประโยคสัญลักษณ์ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเด็กๆก็คิดคำนวณหาคำตอบเลยค่ะ คิดโดยการทำในวงเล็บก่อนนะคะ ทำวงเล็บก้อนนี้ ทำวงเล็บก้อนนี้เสร็จ แล้วก็เอาไปลบกับ 5,000 นะคะ จะได้คำตอบเท่าไหร่ ลองคิดดูนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆได้ใช้เวลาในการคิด 3 นาทีนะคะ เริ่มได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้าง ทำทันหรือเปล่าเอ่ย คุณครูเชื่อว่าเด็กๆป.3 ที่น่ารักของคุณครูเนี่ยทำทันแน่นอนเลย เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันว่าได้คำตอบเท่ากับคุณครูหรือเปล่า สำหรับข้อนี้นะคะ เมื่อเราทำวิธีตามประโยคสัญลักษณ์นี้แล้วนะคะคำตอบที่ได้ก็คือ จะเหลือเงิน 2,660 บาทค่ะ ป้าแจ่มมีเงิน 5,000 บาท ซื้อเสื้อไป 10 ตัว ราคาตัวละ 99 บาท ก็จะเป็นเงิน 990 บาท ซื้อกางเกง 6 ตัว ราคาตัวละ 225 บาท ก็จะเป็นเงิน 1,350 บาท เด็กๆก็เอา 5,000 ลบกับ 990 ลบกับ 1,350 ก็จะได้คำตอบเป็น 2,660 บาทแบบนี้นะคะ ถูกต้องกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าใครทำถูกปรบมือให้ตัวเอง แต่ถ้าใครทำไม่ถูกนะคะ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรากำลังฝึกฝน เรากำลังพัฒนาตัวเองนะคะ อย่าท้อนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆ ผิดก็เริ่มได้ ทำไม่ถูกก็แก้ไขใหม่ได้เสมอนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนชั้นป.3 ที่น่ารักของคุณครูทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้ที่เข้ามาตั้งใจเรียนในวันนี้นะคะ